โอเคขอกราบขอบคุณท่านทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับเดฟทีวีนะเออก็ในวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มารีวิวหรืออะไรบลาบอปองกัลองของแกงมานองมาแนมมาเซเวชชัวับชัวับก็วันนี้นะครับผมจะมาเอ่อเอารถรถบังคับของผมเนี่ยเอ่อก็เอารถบังคับคันนึงน่ะเออก็จะเอาไปติดแบบใบเลื่อยนะครับผมโอเคใบเลื่อยนะฮะก็จะเอาไปติดใบเลื่อยนะครับผมมาดูซิว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่าแล้วก็เทหรือเปล่านะทุกคนมาสำหรับรถบังคับนะครับผมก็จะใช้เป็นคันนี้เลยนะฮะ นี่รถบคัคขันี้ครับผมโอ้โรถาน,นีก็ไม่ได้ออกโรงมานานนะครับก็หลังจากที่เราไปบิงแบบรีวิวมาลองของแกงนะครับผมก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบเลือยของเรากันเลยนะอ้อนี่คือใบเลือยของผมนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่นะครับนี่คือใบเลือยสีเลือยสีเลื่อยสีอันนะครับผมดูอ้ยังไม่ได้ใช้เลยครับผมไม่มีมอะไรยาก ก็เดี๋ยวเราจะมาติดแบบนี้นะครับนี่โอ้นี่นก็สี่อันนะี้นี่ก็จะประมาณนี้นะครับหน้าตามจะออกมาแบบนี้เนะี่ยโอ้เท่นะเท่นะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันติดกันเลยเดี๋ยวเราจะไปติดกันเลยนะครับผม let's go <S เราต้องติดให้ตรงด้วยนะกอนนี้มันจะมีวงกลมอยู่โอเคกาวร้อนก็น่าจะพร้อมแล้วนะอะเริ่มเลยนะจัดไปโอ้วาวโอ้วาวเยิ่มเลยอะ โอ้ล้อนี่น่าจะพังเลยนะไม่เป็นไรครับผมมีหลายล้อครับจีเรียบร้อยเยิ่มเลยเลยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้แล้วทุกคนล้อนึงโอ้ลิเกโตก็นเซมาโอ้ว้าวลิกาโตอุ้ยอุ้ยอุ้ยสีดำว่ะสีดำด้วยวะเวนออมบอกว่า oh, น <c oughs> <Wha> ี่อ่ะโอ้ลิกาโตคอใส่มาเฮ้เป็นโกโก้เลยเหรอเดือดโอ้ล้อคิมไหมโมช็อกโกแลตอ่ะ โอ้รู้สึกว่าจะแปะลงไปมันจะอยู่ตึ๊บเลยนะครับผมในรู้สึกว่ามันจะไม่เท่ากันนะฮะก็ไม่เป็นไรไปอีก้างเลยโอ้ยเยิ่มเยิมเลยฮะเหมือนช็อกโกแลตเลยว่ะเฮ้เหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะดูดิโอ้โหเหมือนแบมแบบราดช็อกโกแลตลงในโดนัทยังไงไม่รู้ไม่ได้ได้ป่อได้ว่ะว้าวเข้าไปเลย เรียบร้อนฮะโหร้อนๆ้นเลยนะครับผมมันก็ร้อนปัดเลยนะฮะขอปิดก่อนละกันนะเมื่อกี้โวนไปก็น่าจะพงเลยนะฝั่งนี้ก็น่าจะแห้งเลยนะครับฝั่งนี้แห้งแล้วครับผมดีทุกคนจรอว่าจะรอให้มันแห้งก่อนนะครับผมถ้ามันแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผมไป let's go โอเคทุกคนและผมก็คิดว่ามันก็น่าจะแห้งเลยนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองวิ่งกันเลยนะเออเดี๋ยวเรามาลองแบบกดกดแบบเออเดินหน้าไปก่อนไปลองลอง น้องเลี้ยวเฮ้ยกเท่วว่ะเฮ้ยชโอ้โหได้วาะได้วาดด้วยอะเกเท่เลยเอาว่ะเอาว่ะ โอเคน้องๆๆๆก็อย่าไปลอกเรียนแบบนะครับผมเพราะว่ามันอันตรายมากนะฮะอย่าหาทํานะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะเดี๋ยวเราจะเอาไปลองวิ่งกันเลยนะทุกคนไป Let's go ดูดูนี่ๆดูๆดูไปลองกันดีมั้ย เนื้อไ,ไม้หุงกินกินรู้สึกถึงความอร่อยโอ้เข้าเลยว่ะคุณดินงดีด้วยนะ ต้องเอาไปบ่าเอาไปลองดึงกระหน่ำนะมันก็เป็นหลอดดีเลยมันดีมันดีเลยนะ

เฮ้ยกินอืกินเอ้ยเตงเข้าไว้ด้วยเฮ้ยโคตรว้าวนะวว้าคนดอง My imagination of gets <laughs> the best of me Oh gosh, she's <laughs> such a tease Bitten lips, bruised knees I'm addicted to her, need her touching me Cause she got a bad little waist And we tearing down this place Off the liquor that we chase got some need to the face Baby, I don't need no space Coming closer for a taste And I'll show you how I make everything Just fade away cause she's my safe Let's go!

Oh, oh. oh! i gonna take a look at this. a look at this. think she's feeling me. Turn it up a degrees. the best of me. Oh, sex. I'm gonna

เธอ <มา S 1> แบดหมดเธอมากับคำว่าใช่แล้วมาปากรกายอยู่ในใจทุง่งนา <c oughs> เธอคือประตูสวรรค์แต่ฉันหลับเธอนรลกอกเธอแบดหมดเธอมากับคำว่าใช่มาปากฎกายยุ่งยุ่งยุ่งจะตายเ